สวัสดีทุกคนและนานาที่ชื่นชอบในการตกกุ้งนะครับ วันนี้หลังจากเสร็จงานเลยแวะตกกุ้งที่บ่อตกกุ้ง Hunter Shrimp ครับ บ่อตกกุ้ง Hunter Shrimp ตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร เปิด 11 โมงถึงเที่ยงคืน แต่แนะนำให้ดูหน้าเพจทางร้านก่อนนะครับ เพราะบางวันอาจจะหยุดหรือเปิดช้า ทางหน้าเพจจะอัปเดตข้อมูลล่าสุดให้ครับ บรรยากาศภายในร้านสบายๆ พนักงานยิ้มแย้มแจ่มใสและบริการดี มีโต๊ะให้นั่งทานอาหารหรือนั่งรอได้นะครับ และที่สำคัญอาหารรสชาติดีราคาไม่แพงครับ ค่าตกกุ้งชั่วโมงละ100นะครับ ตกครบ 3 ชั่วโมงจะได้ 1 สแตมป์ สะสมครบ 10 สแตมป์จะตกกุ้งฟรี 1 ชั่วโมงครับ ที่ร้านมีอุปกรณ์ตกกุ้งให้ยืม และมีจำหน่ายด้วยนะครับ เตรียมอุปกรณ์พร้อมไปลุยกันเลยครับ ผมลองใช้ทุ่นปลาคาร์ฟนะครับ มาดูกันว่าจะเอาอยู่ไหมนะครับ คันผมใช้โปกีไผ่ทองระยะ 1.8 นะครับ คันค่อนข้างอ่อน เหมาะกับการชั่งกุ้งครับ ตัวเบ็ดทรงแกนครับ อันดับแรกเราหาระดับน้ำนะครับ เพื่อตั้งทุ่นครับ เพราะความลึกของแต่ละบ่อไม่เท่ากันนะครับ จะมีผลต่อการกินของกุ้งครับ ปลายคันโปกีไผ่ทอง ไม่ใช่ปลายแบริ่งนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนเป็นปลายแบริ่งเพื่อช่วยลดอาการพันได้ครับ ผมตกกุ้งเป็นงานอดิเรกนะครับ ไม่ได้เชี่ยวชาญอะไร ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ตั้งทุ่นเรียบร้อย ไปจ้องทุ่นกันครับ มีอาการครับ สายพันทุ่น จังหวะนี้กุ้งจับเหยื่อแล้วพาวิ่งนะครับ ผมล้างแล้วยังเอาไม่อยู่เลยครับ กุ้งมาส่งที่ร้านนะครับ ก่อนผมเข้าบ่อได้แป๊บเดียว ไปดูที่บ่อพักขนาดค่อนข้างเล็กเลยครับ กุ้งยังระแวงอยู่นะครับ จับเหยื่อเบามาก พอทุ่นมีอาการเลยลองยกเช็คดูนะครับ เบาหวิวเลยครับ ดื่มน้ำให้ใจเย็นๆก่อนนะครับ ลองเปลี่ยนจุดมาดูตรงระหว่างออกก่อนนะครับ แอบดูน้าฝั่งตรงข้ามนะครับ อาการเดียวกันเลยครับ จังหวะนี้กุ้งจับนะครับ ลองชั่งดู กุ้งพาเดินนะครับ วัดเลยครับ หลังคาแทบแตกครับ กุ้งชุดนี้เป็นอาการคุณล็อกดาวน์นะครับ ต้องใจเย็นๆครับ รอยกุ้งจับเหยื่อเข้าปาก แล้วค่อยๆชั่งนะครับ แล้ววัดครับ ตัวแรกก็เกือบชั่วโมงเลยนะครับ กินเต็มปากนะครับ แต่จะกินช้ามาก ลุยต่อครับ ถ้าเงียบผมก็จะเปลี่ยนจุดนะครับ โดยไม่ให้ไปรบกวนนานาท่านอื่นนะครับ ตัวที่สองมาแล้วครับ กินเต็มปากเหมือนเดิมนะครับ นั่งตกไปสักพักนะครับ เกิดอาการหัวร้อน เลยแอบเปลี่ยนทุ่นนะครับ เป็นตัวที่ใช้ประจำ พอลงน้ำปุ๊บนะครับ ก็จัดการเลยครับ ทุ่นตุ้มแดงนะครับ น้ำหนักค่อนข้างเบา เลยคิดว่ากุ้งไม่ค่อยระแวงนะครับ พอจับเหยื่อแล้วก็เอาเข้าปากเลยครับ ขนาดกุ้งดูกระทัดรัดนะครับ น่ารักน่ารักเชียว ตัวนี้โตขึ้นมาหน่อย กินเต็มปากเหมือนเดิมครับ น้องๆเยาวชนก็สนใจกิจกรรมการตกกุ้งนะครับ ช่วงน้ำเดือดมาแล้วครับ น้าฝั่งตรงข้ามครับ ยกกุ้งลอยไปต่อหน้าต่อตา ยอมไม่ได้ครับ งานนี้ เต็มปากเต็มคำเหมือนเดิมครับ มาดูช็อตสุดท้ายครับ ว่าจะได้ไหม นั่งตกกุ้งไป2 ชั่วโมงนะครับ ได้ประมาณ2 ขีด เราทำอะไรแล้วมีความสุขโดยที่ไม่เดือดร้อนใคร ทำไปเถอะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ